สี่โครงการ Management Trainee รอบกลางเดือนกรกฎาคมนี้กำลัง process กันอยู่หลายคนมาปรึกษาพี่ลักษณ์อยากจะเตรียมไปเองไปยังไงดีพี่ลักษณ์สี่โครงการนี้มีอะไรบ้างฟังให้ดีนะคะคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ repost บอกต่อเพื่อนๆน้องๆเพราะว่ามีคนอีกมากยังไม่รู้จัก Management Trainee หนึ่งคือ Mall Management Trainee ของเซ็นทรัลซึ่งตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่วางการจ่ายประมาณ แปดสิบเค บวกๆ Mall MT ถ้าใครผ่านโปรไฟล์คุณจะได้ทำก็คือข้อสอบ แอล เอส พี ตอนนี้ก็ทำข้อสอบ แอล เอส พี กันอยู่ แอล เอส พี ไปฝึกเองไปฝึกจากไหนพี่ลักษณ์ตัวแบบฝึก self test หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อไปฝึกจากเล่มนี้ ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าให้ไปฝึกจากชุดที่หนึ่งและชุดที่สอง ชุดที่หนึ่งเป็น เอส เอส แอล ภาษาไทย ชุดที่สองเป็นข้อสอบ แอล เอส พี ฝึกผสมกัน เพราะตอนไปอยู่หน้างานข้อสอบมันคล้ายกันต่างกันตรงไหนพี่ลักษณ์ข้อสอบที่เป็น แอล เอส พี หนึ่งต้องทำ attitude test attitude test เนี่ยไม่วัดคะแนนแต่จะออกมาเป็นค่าภาวะผู้นำบางบริษัทจะส่งส่งตัวค่านี้กลับมาหาเราบางบริษัทไม่ส่งแต่ใดพี่ลักษณ์จะบอกว่าเวลาจะให้ผ่านคือเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าห้ามประดิษฐ์คำตอบตอบเป็นตัวเองก็พอถ้าเป็นฉันฉันจะเลือกอะไรวันพี่ลักษณ์จะบอกว่าตอนไปอยู่หน้างานจริงค่าภาวะผู้นำมันจะออกมาถูกต้องตรงกับเราอยู่ดี ในขณะที่สองคือ ability test ability test คือการวัดนะความรู้ความสามารถทั่วไปพวกตรรกะซึ่งตรรกะได้อะไรบ้าง หนึ่ง คณิตศาสตร์ numerical สอง logical รูปภาพค่ะ สาม คือ verbal เกี่ยวกับอะไรเป็นพวกอุปมาอุปไมยซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่ามันมีอยู่สามหมวดนี้ ซึ่งแน่นอนว่าจะไปฝึกเองไปฝึกจากเล่มนี้ได้เลยนะเล่มนี้รวบรวม MT ทุกโครงการทั่วไทยไว้แล้ว มีข้อสอบอะไรบ้างที่สอบกันเยอะๆ เอช เอส แอล Pulsify Phystech Genesis สาม อันเนี้ยสอบกันเยอะมาก ในขณะที่เวลาไปข้อสอบจะใกล้เคียงกันถึงแม้บางบริษัทจะออกข้อสอบเองก็จะไม่หนีมิตินี้ไปไหน ยกเว้น Management Trainee ของกรุงไทยที่อาจจะเอา off scope ไปหน่อยนึง เพราะว่าเป็นการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปมากๆนะอาจจะไม่ได้match กับเรื่องนี้แต่ใดนะ ที่อื่นอ่ะเป็นแบบนี้หมดถ้าเป็น MT ที่อื่นนะ เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าใครจะไปไปฝึกได้เลย ในขณะที่มอเนี่ยจะมีรอบอะไรต่ออีกพี่ลักษณ์มอเป็นปีแรกที่เขาเปิด เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรอีกบ้าง แต่เดาว่าคงหนีไม่พ้นหนึ่งคือหลังจากนี้จะเป็น เอช อาร์ แล้วก็ Assessment Center แล้วก็มี Final คิดว่าจะเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม ด่าน เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์กำลังติดตามไปกับพวกเรานะ เพราะปีนี้เป็นรุ่นแรก ซึ่งถ้าค่ะใครมีข้อมูลมาแชร์อ่ะติดต่อทักปรึกษาพี่ลักษณ์ได้เลยเพราะว่าอะไรเดี๋ยวพี่ลักษณ์เอามาแชร์รุ่นน้องให้ต่อในปีหน้าโอเคไหมอ่ะนี่คือรุ่นแรก ไปต่อของ Nestle Nestle เนี่ยพี่ลักษณ์จะบอกว่าตอนนี้กำลังทำข้อสอบ Pulsify แล้วก็ตอนนี้ยังรับสมัครได้อยู่นะเขาวางการจ่ายประมาณ แปดสิบเค บวกเช่นเดียวกันรับ สอง สาย หนึ่ง สายเซลล์ สอง สาย commercial มีทั้งหน้าบ้านกับหลังบ้านจริตต่างกันอยู่แล้ว ทีนี้เวลาไปเนสเล่ก็ได้ทำข้อสอบที่ว่า Six Assessment เป็นข้อสอบ Pulsify ซึ่งข้อสอบนี้ไอ้ข้อสอบของตัว Pulsify นะมีอายุ หนึ่ง ปี ถ้าคุณสอบนะ แล้วอายุมันไม่เกิน หนึ่ง ปีคุณสอบใหม่ไม่ได้ เขาจะใช้ค่าเดิม ซึ่ง ก็ขึ้นกับว่า MT ของบริษัทนั้นวางเกณฑ์คะแนนไว้สูงแค่ไหน เพราะถ้าหากบางที่มันอาจจะผ่านบางที่จะตกบางที่ก็ได้ขึ้นอยู่กับเกณฑ์คะแนนของบริษัทนั้นนะพระแม่จะบอกว่า Pulsify เป็นข้อสอบ Six Assessment ฝึกเองฝึกจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน สาม part แรกเป็น part คล้ายๆ Attitude Test วัดความรู้ความสามารถในการทำงานความ match กับงาน แต่อีกอันนึง สาม part เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัววัด ability test หนึ่ง คือ numerical สอง คือ verbal สาม ก็คือ logical เช่นเดียวกันพระแม่จะบอกว่าใครจะไปนะ ไปฝึกจากเล่มนี้แต่เปลี่ยนนะเป็นชุดที่สี่นะไปเปลี่ยนเป็นชุดที่สี่เพราะข้อสอบนะเป็นภาษาอังกฤษโอเคไหมอ่ะนี่คือโครงการ management trainee โครงการที่สองที่ตอนนี้กำลังทำหลังจากนี้จะต้องทำอะไรพี่รัก Nestle ถ้าผ่านหลังจากนี้คุณจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า หนึ่ง คือ เอช อาร์ interview สอง ถ้าผ่านจะได้ไป Assessment Center หนึ่ง วันแล้วจบเลย ซึ่งที่นี่พี่รักจะบอกว่า Assessment Center มีอะไรบ้างพี่รักจะเป็นการไป on-site ทำก็คือ คัดงานกลุ่มงานเดี่ยวแล้วก็สัมภาษณ์ final จะมีประมาณนี้คิดว่ายังเหมือนเดิม จะเป็นประมาณนี้ไปต่อโครงการ management trainee อ่ะพี่รักพูดถึงว่าถ้าจะเตรียมเอง ถ้ายังอยู่ในรอบสอบกับรอบนี้ทำเอาอะไรไปดีได้บ้างพี่รัก ถ้ามันมีเรื่อง เอ ไอ พี่รักแนะนำว่าแนะนำให้ใช้เป็นชุดสาม ใครจะเตรียมไปเองแต่ที่นั่นไม่มี เอ ไอ Interview ให้ใช้สองเล่ม สองเล่มนี้ก็พอ คือหนึ่งคือแบบฝึก self test หนึ่งร้อยสามสิบข้อ สอง คือตัวอย่างบัตร แต่ถ้าหากว่าที่นั่นมีการทำ เอ ไอ Interview ด้วย ให้เพิ่มอีกหนึ่งเล่มเข้าไป เรียกว่าผ่าน Interview ง่ายๆผ่าน เอ ไอ Interview ง่ายๆต้องรู้เทคนิคเล่มนี้เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นสามเล่มนี้เป็นเซตสามเล่มมีวางจำหน่ายแล้ว ซึ่งพี่รักจะบอกว่าใครจะไปด้วยตัวเองสามเล่มนี้เป็น ground พื้นฐาน ถ้าคุณอยาก advance มากขึ้นต้องเรียนเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ เพราะคอร์สเรียนออนไลน์คือการน็อกน้ำรู้เร็วกว่ารู้มากกว่ารู้ลึกกว่าอยู่แล้ว ใครที่เป็นหัวหน้าเป็นประธานไปแข่งกิจกรรมบาบามาเยอะ แล้วจะไป MT ห้าสิบเค บวกๆพี่รักจะบอกว่าเซตสามเล่มไม่พอนะ แนะนำว่าควรจะไปกลุ่มที่เรียกว่า combo set เพราะว่าเวลาไปนะ ค่าคาดหวังการจ่ายของเขาสูงอะคุณต้องมี value ที่สูงตาม ยิ่งใครที่มีของอยู่แล้ว แล้วคุณพัฒนาตัวเองให้ถูกจุด มันจะกระโดดไปได้เร็วมากกระโดดไปได้เร็วมากเพราะแปลว่าอะไรเลือกเส้นทางที่มันเหมาะกับตัวเอง แต่ถ้าเราไป MT ที่ไหนที่จริงๆพี่รักมันก็ไม่ได้วางถึง ห้าสิบเค หรอก พี่รักแนะนำว่าเริ่มใช้จากเซตหนังสือไปก่อนได้เลย ในขณะที่ combo set จะแถมสองเล่มนี้อยู่แล้ว ใครที่จะเรียนคอร์สเรียนออนไลน์ combo set มันแถมเซตนี้ไว้อยู่แล้ว สองเซตนี้ก็มูลค่าพันกว่าบาทนะ ซึ่งพี่รักจะบอกว่ามันแถมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่จะไปนะลองเลือกว่าเราจะเหมาะกับอะไร เพราะจริงๆเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายใช้ combo set ดีกว่าเพราะอะไร combo set จะได้สิทธิ์ปรึกษาพี่รักฟรีหกเดือนพี่รักอยู่กับพวกเราฟรีหกเดือน ซึ่งพี่รักจะบอกว่าปกติปรึกษาฟรีหกเดือนจะมีเฉพาะสิทธิ์ในคลาสสอนสดเท่านั้น แต่คุณจะได้ด้วยมันดียังไงพี่รัก เวลาเราไปคัดเลือกที่ไหนนะเราแคปจอพี่รัก คือถ้าไม่รวมรอบสอบไม่รวมรอบสอบนะบอกเลยไม่รวมรอบ online assessment คุณต้องผ่านไปรอบ เอช อาร์ จนถึง final ทุกรอบแคปจอมาแล้วแจ้งขอ secret ได้เลย แม้จะเป็นโครงการ management trainee ที่น้องพี่รักยังไม่เคยไป แม้จะเป็น management trainee ที่ที่นั่นเพิ่งเปิดปีแรก พี่รักก็จะบอกว่าพี่จะส่ง secret ไปให้พวกเราเตรียมความพร้อมปกติในอีเมลจะบอกอยู่แล้ว ว่าเขาจะคัดอะไรบ้าง พี่รักจะส่งคร่าวๆไปพวกเราเตรียมตัวว่าควรจะต้องเตรียมตัวไปยังไงหรอ เตรียมไปยังดีกว่าไม่เอาอะไรไปเลย การเตรียมความพร้อมสำคัญมากๆนะ เพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่า ทุกๆที่จะมี Secret ส่งไปให้พวกเรา ซึ่งพวกเราต้องแจ้งนะ ไม่ใช่แจ้งอย่างเดียวต้องแคปจอมาบอกด้วยเพราะอะไร เพราะว่าคือไม่สามารถมาขอได้ทุกคนนะ ต้องเป็นนักเรียนที่เป็น combo set combo plus หรือเป็นนักเรียนคลาสสอนสดแคปจอมาปรึกษาได้เลย นี่คือสิทธิ์ที่หลายคนชอบมาก เพราะว่าปรึกษาฟรีนี่แหละคุณจะได้ secret ก่อนใคร เพราะฉะนั้นนั่นคือไอตัว combo set ราคาไม่ค่อยต่างกันมากกับสามเล่มนะ เซตสามเล่มเนี่ยเซตสามเล่มกับตัวที่เป็น combo นะ ราคาไม่ค่อยต่างกันมาก แต่ตัวนั้นมันแถมอันนี้ด้วย พี่รักก็เลยบอกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเพราะราคามันใกล้เคียงกันนะอันนั้นดีกว่า เพราะฉะนั้นเลือกรูปแบบ ในขณะที่ใครที่บอกว่าเอ๊ะจะ all in นะไป MT อยากจะเรียนรู้ฝึกจากการ Active Real Time ในคลาสคลาสเรียนของเราเรียนสอนสดผ่าน Microsoft Teams อยู่ต่างประเทศก็เรียนได้ book เวลาได้เอง หนึ่ง คลาสเนี่ยก็คือ สอง ชั่วโมง เซเว่น day book ได้ เจ็ด วัน ไฟว์ day book ได้ ห้า วัน ต้องจบคลาสภายใน สาม สัปดาห์หลังจากเริ่ม day one นี่คือกติกาของเราให้แม่จะบอกว่าการเรียนสอนสดมันต่างกันออกไปอยู่แล้ว ซึ่งเบลจะบอกว่ามีนักเรียนคลาสสอนสด ซึ่งมาต่อคลาสกับพี่ลักนะ พี่ลักยื่นเวอร์ชันว่าอันนึงเนี่ยเป็นคอร์สเรียนออนไลน์อีกอันนึงเป็นคลาสเรียนสอนสด มันเป็นคนละคลาสกันมันเรียกว่าคลาส top form คือถ้าเข้า MT ไปได้ MT ไปได้แล้วเนี่ยอีกคลาสหนึ่งเป็นคลาสพัฒนาพวกเราเพื่อเป็นผู้บริหาร เราต้องรู้วิธีการในการโฟกัสและบริหารงานทำยังไง how เพื่อได้ เค พี ไอ ที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งพี่ลักจะบอกว่า เวลาพวกเรามาเรียน ขนาดมีสองเวอร์ชันนะ น้องที่เคยเรียนสอนสดเขาก็ไม่เลือกเวอร์ชันออนไลน์เพราะอะไรเขารู้ดีว่าคลาสสอนสดมันต่างกันมากนะคลาสสอนสดมันคือการด้นสด real time และถ้าคุณได้ฟังอะไรบางทีมันคิดได้เลยนะพูดง่ายๆเช่นพี่รักเคยไปประกวดร้องเพลง ระหว่างจับไมค์ไมค์ที่พี่รักจับเหมือนกันกับไมค์นั้นน่ะแต่นักร้องมืออาชีพที่เป็นระดับซุปตาร้องนะคือมืออาชีพอ่ะเขาร้องไมค์ตัวเดียวกันเสียงสัมผัสต่างออกไปพี่รักขนลุกกับการได้ยินสิ่งนั้นพี่รักเข้าใจเลยว่าคำว่ามืออาชีพมันต่างกันแบบไหนเพราะพี่รักจะบอกว่าเวลาเราไปอยู่หน้างานกับคนที่เขารู้เข้าใจมันจริงๆนะตัวพวกเราจะ get เรื่องพวกนี้ touch point ได้เร็วมากเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่ามันก็ไม่แปลกที่ทำไมอย่างน้องคนนี้เขามาต่อคลาส top form เพราะเขาเข้า MT กลุ่มกลุ่ม upper level ที่จ่ายเงินกันสูงมากๆได้เขาก็ต่อคลาสนี้ที่เป็น top form เพราะว่าแน่นอนสภาวะแวดล้อมแวดล้อมที่เหมาะสมของเขาเนี่ยมันมีแต่คนเก่งๆเขาต้องเก่งขึ้นไปให้ได้เพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เบลจะบอกว่าถ้าใครเคยเรียนสอนสดก็จะไม่เลือกคอร์สเรียนออนไลน์แต่ถ้าใครเคยใช้หนังสือ ก็จะบอกว่าเอ้ยหนังสือมันก็ดีแล้วนะมีคนมาบอกพี่รักพี่รักบางคนคุณแม่ก็บอกพี่รักว่าคุณแม่บอกเอ้ยหนังสือดีแล้วนะคุณรักพี่รักก็บอกว่าคนละเวอร์ชันกันเลยนะคอร์สเรียนออนไลน์อ่ะมันดีกว่านี้ ในขณะที่คลาสสอนสดก็ยิ่งดีกว่านี้ไปอีกเพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่าแต่ละระดับมัน advance ขึ้นไปเสมอและคลาสสอนสดต่างกันตรงที่คุณได้ฝึกฝนคุณจะเก่งจากการฝึกฝนนั้นเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเนี่ยถ้าจะไป all in นะก็ไปสอนสดซะอ่ะทีนี้กลับมา อีกสองโครงการคือ AIS the Master AIS the Master ตอนนี้มีเปลี่ยน process ตอนนี้เป็นรุ่นที่สองที่เขารับนะเขาเปลี่ยน process จากเดิมเป็นการหลังจากสอบผ่านข้อสอบ Physiotech จะได้สัมภาษณ์อีกสองรอบ คือ เอช อาร์ กับ Final แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นให้ทำ เอ ไอ Interview และถ้าใครจะไปนะ ให้ใช้เล่มนี้ผ่าน เอ ไอ Interview ง่ายต้องรู้เทคนิค ซึ่งพี่รักจะบอกว่าเล่มมันไม่ได้หนา เพราะว่าเนี่ยคือเน้นๆความรู้และพี่รักจะบอกนะพี่รักไม่นิยมเขียนเว่นเวอร์พี่รักเอาแค่เนื้อหาตรงๆให้พวกเรา นั่นคือเหตุผลที่จริงๆยังบัตรทุกคนดูยังบัตรจริงๆหนานะ แต่น้องๆที่อ่านบางคนอ่านจบภายในวันสองวันนะ ซึ่งก็จะบอกว่า จริงๆมันมีแต่เนื้อหาที่มันมีบวกด้วยประสบการณ์และเทคนิคให้พวกเรา ซึ่งเราจะได้เทคนิคที่น็อกน้ำที่สำคัญตัวเล่มนี้คุณจะได้แถมอะไรบ้าง คุณจะได้แถมคลิปวิดีโอจับเวลาถอยหลังเป็นคำถามทั่วประเทศไทยให้คุณฝึกตอบนะ พี่ลักก็จะบอกว่าหลายโครงการยังเจอคำตอบยังทำเจอคำถามซ้ำแบบเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณใช้ตัววิดีโอแค่ เอ ไอ มันก็คุ้มแล้วนะ เอ ไอ ที่แถมนะมันก็คุ้มแล้ว เพราะคุณจะเห็นและคุณไปฝึกตอบได้เลย ซึ่งถ้าคุณรู้ logic ในการตอบ ต่อจะไปเจอคำถามไหนมันก็ตอบได้อยู่ดีนะ คุณต้องรู้ logic ในการตอบ ซึ่งจะเห็นว่าเล่มนี้มันไม่ได้หนามาก แต่มันมี logic ในการตอบ ถ้าคุณประยุกต์ใช้ คุณจะทำได้และมันมีชุดคำถาม เอ ไอ ที่จับเวลาถอยหลังให้พวกเรานะ เพราะฉะนั้นไปลองฝึกเองได้เลย เพราะฉะนั้นนี่คือ ตัวเวอร์ชันว่าเหมาะกับอะไร ถ้า AIS เนี่ยหลังจากผ่านรอบนี้จะมีอะไรบ้างพี่ลักเดิมมันจะมี เอช อาร์ กับ Final ไง เพราะฉะนั้นพี่ลักไม่แน่ใจว่าเขาจะยังมี เอช อาร์ กับ Final อยู่ไหม หรือเขาจะข้าม process ไป Final Interview เลย เพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าสิงหานี้น่าจะรู้คำตอบ เพราะตอนนี้กำลังกำลังทำ เอช ไอ ทำตัว เอ ไอ กันอยู่นะ ก็น่าจะต้องไปกรอคลิปดูแล้วก็ได้ผลจริงๆ คือเดือนหน้าสิงหาคมจะรู้คำตอบว่าจะไปไหนต่อ เผลอๆอาจจะ Final เลยก็ได้นะ โอเคไหมอ่ะไปต่อโครงการ Management Trainee โครงการสุดท้ายค่ะ FLP ค่ะ FLP ซี พี เอฟ Makro Lotus สาม โครงการนี้เปิดรับทั้งปีทุกเดือน ซึ่งตอนนี้คือเขากำลังรับกันอยู่ แล้วก็มีน้องๆมาถามพี่รักเรื่องนี้เขาน่าจะใกล้ Attachment แล้ว ซึ่งพี่รักจะบอกว่า ของ FLP เป็นโครงการที่การคัดเลือกก็คือมี หนึ่ง วัน คุณจะต้องทำข้อสอบให้ผ่าน และคุณต้องทำ assessment ให้ผ่านด้วย ซึ่ง assessment หนึ่ง วันประกอบไปด้วย หนึ่ง การทำงานกลุ่ม การสัมภาษณ์รอบ หกสิบ วินาที ในขณะที่อีกอันหนึ่งก็คือการสัมภาษณ์ Final Interview เลย สาม process นี้เกิดขึ้นในวันเดียว ถ้าไปเองพี่รักแนะนำนะ คุณใช้เซตหนังสือ สอง เล่มนี้ได้เลย ถ้าไปเองนะ เริ่มจากตรงนี้ แต่ถ้าเราพี่รักหนูไม่มั่นใจเท่าไหร่ใช้ combo set แต่ถ้าเราบอกว่าพี่รักหนูจะไปหลายโครงการ หนูจะไป Nestle ด้วย หนูจะไป Mall MT ด้วย แนะนำให้ใช้ เซเว่น Day เพราะถ้าไปหลายโครงการต้องฝึกฝนตัวเองเยอะๆ MT ที่วางการจ่าย ห้าสิบเค บวกในเทรนด์สองปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะ คุณจะต้องทำเคสเดี่ยวเป็นเคสเดี่ยวแยกเรา แยกคนมีของออกจากคนไม่มีของออกมาได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นหลายโครงการตอนนี้มีการทำเคสเดี่ยวเยอะขึ้น ถ้าใครจะไปพี่แนะนำว่าให้เตรียมจากแบบ all in โอเคไหมอ่ะสี่โครงการนี้กำลัง process คัดเลือกถ้าใครจะไปปรึกษาได้ฟรีค่ะ และถ้าใครสนใจค้าเรียนหรืออยากที่จะปรึกษาเพิ่มเติมอื่นใดปรึกษาที่หน้าโปรไฟล์ วันนี้ขอบคุณทุกคน MT เข้าไม่ยากแค่ต้องรู้เทคนิค ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ